สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ คนบ้านๆค่ะ วันนี้ขอเสนอนะคะ กุหลาบค่ะ กุหลาบที่บ้านพี่อังนี้มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ปลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าใครเห็นคลิปของพี่อังไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นนะคะ หรือว่าคลิปยาวเนี่ย จะมีกุหลาบหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ แต่วันนี้เราให้ดูกุหลาบมอญนะคะ กุหลาบมอญซึ่งมีประโยชน์แล้วก็ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย ทนแล้งทนฝน ทนหนาวทนทุกอย่างค่ะ แต่เขาก็ชอบน้ำนะคะ เขาทนถ้าเราให้น้ำเขาดีๆ เขาจะออกดอกให้เราเยอะมากๆเลยค่ะ กุหลาบมอญหรือว่ากุหลาบออนนะคะ หรือว่าที่กรุงเทพเขาก็จะเรียกยี่สุนนะคะ ที่แม่ฮ่องสอนเขาก็มีนะคะ เรียกแปลกจากกุหลาบมอญค่ะ พี่อังจำไม่ได้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ สูงได้ถึง 2 เมตรเชียวค่ะ ลำต้นนี้มีกิ่งหนามนะคะ หนามคมนะคะ แต่ไม่ยาวนะคะ สั้นๆ แต่เยอะมากค่ะ ก้านก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนถึงเขียวเข้มค่ะ ใบของเขาก็จะเป็นใบประกอบนะคะ แบบขนนกรูปไข่ค่ะ กว้างได้ 2-4 เซนติเมตร แล้วก็ยาวได้ 3-5 เซนติเมตรค่ะ ปลายใบนะคะจะแหลมค่ะ โคนใบมนนะคะ ขอบจักเป็นฟันค่ะ ฟันเลื่อยนะคะ ดอกของเขานี่ออกเป็นพุ่มเป็นช่อๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมากนะคะ หอมด้วยค่ะ หอมอ่อนๆเลยนะคะ ออกดอกเป็นช่อค่ะ ดอกสีชมพูหรือสีแดงนะคะ ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งค่ะ จะอยู่รวมเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะ 3-5 ดอกค่ะ มีกลีบเลี้ยง 5 กลีบค่ะ หมายถึงกระจุกหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5 ดอกเลยนะคะ ข้างบ้านเลยเรียกกุหลาบพวง <laughs> บอกเจ๊เจ๊กุหลาบพวง บอกใช่ มีกลีบดอกจำนวนมากค่ะ เรียงซ้อนกันหลายชั้นค่ะ ออกดอกทั้งปีนะคะ ออกทั้งปีเลยค่ะ ยิ่งถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำให้อะไรนะคะ จะออกทั้งปีเลยค่ะ ยิ่งฤดูหนาวนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เขาเริ่มจะโรยนะคะ แต่พี่อังไม่ได้เก็บ เพราะว่ายังไม่มีเวลา ปกติแล้วพี่อังจะขยันเก็บมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะเก็บเขาไปใส่น้ำร้อนนะคะ แบบสดๆเลยค่ะ หอมมากค่ะ แล้วก็ทำให้เราหลับสบายนะคะ เลือดไหลเวียนดีมากๆเลยค่ะ แล้วที่เหลือนะคะ ถ้ามันเยอะเกินพี่อังก็จะเอาไปตากค่ะ ตากให้พอหมาดๆนะคะ ให้เขาพอหมาดๆ ไม่ถึงกับแห้งกรอบนะคะ พอหมาดๆไล่ความชื้นเขาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปคั่วไฟอ่อนๆ ทำแบบบ้านๆเลยค่ะ คั่วไฟอ่อนๆ ทำเป็นชานะคะ สีออกมาเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆนะคะ ไล่ความชื้นของเขาให้ดีๆค่ะ ทำแบบชาสมัยก่อนเลยค่ะ ขยำขยำให้สารเขาออกมาเกาะที่ตัวกลีบนะคะ แล้วเราก็เอามาทำเป็นชาค่ะ ที่เห็นอยู่นี่แค่ต้น2ต้นเองนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ พี่อังไม่ได้ไปถ่ายต้นอื่นนะคะ ซึ่งจะเก็บนะคะ ที่อินเดียพี่อังเห็นในคลิปนะคะ เขาเก็บดอกอันนี้ค่ะ ไปสกัดเป็นน้ำหอมนะคะ ที่อินเดียนะคะ ทำเป็นน้ำหอมแบบโบราณ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แต่เขาทำเป็นอาชีพ แต่ทำแบบโบราณนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาไม่ยากเลยค่ะ สำหรับชนิดนี้นะคะชนิดอื่นอาจจะต้องอบนะคะ หรือว่าตอนนะคะ แต่ชนิดนี้ก็คือเอาไปปักในดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายค่ะ แต่เราก็ต้องให้น้ำเขานะคะ โดยเฉพาะน้ำปูนใสนะคะ เขาจะได้ไม่เน่าไม่ดำค่ะ พี่อังก็เอาปะปักเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมีเวลาพี่อังจะปลูกเป็นแถวๆเลยค่ะ เพื่อเราจะเอาดอกของเขาค่ะ ทำเป็นชานะคะ ใครสนใจก็ทักพี่อังมาได้นะคะ ขายถูกมากค่ะ 20 บาท 15 บาท <laughs> 30 บาท ดอกแห้งนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ บำรุงหัวใจค่ะ อ่อนเพลียนะคะ ลดการอ่อนเพลียค่ะ ดอกสดนี้ก็สกัดเป็นน้ำมันกุหลาบนะคะ เครื่องสำอางต่างๆค่ะ แล้วก็แชมพูน้ำหอมค่ะ หรือแม้แต่ว่าเราจะไปประกอบอาหารก็ได้นะคะ เป็นเค้กสลัดทำชาอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ มันดีที่สุดเลยค่ะ ที่บำรุงหัวใจของเรานะคะ ถ้าหัวใจของเราแข็งแรงนะคะ อะไรอะไรก็จะดีด้วยค่ะ เลือดก็ไหลเวียนดีด้วยนะคะ เวลาเราจะกินสลัดนะคะ เราก็เอาไปโรยๆนะคะ ตามร้านอาหารเขาก็จะไปแต่งอาหารซึ่งก็กินได้ด้วย เขาก็จะนิยมเอาไปแต่งตกแต่งอาหารนะคะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ สีชมพูอ่อนๆ พี่อังก็จะเก็บอย่างเงี้ย เก็บเกือบทุกวัน แล้วเขาก็ออกเกือบทุกวันเลยค่ะ ดกมากๆ ขนาดหน้าแล้งเขาก็ยังทนเลยนะคะ ต้นไม้อื่นนี้ร่วงโรยนะคะ แต่กุหลาบของพี่อังนี่คือสุดยอดจริงๆเลยค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง แล้วก็มีตังค์ใช้กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดดูของพี่อังด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปของพี่อังนี้ก็แบบบ้านๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรหวือหวามาก วันนี้ก็ขอบพระคุณจริงๆค่ะ กับกุหลาบมอญนะคะ กุหลาบมอญ กุหลาบอ่อน หรือว่ากุหลาบยี่สุนค่ะ พี่อังก็จะเอาไปตากนี่แหละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ จัดการเลี้ยงๆแล้วก็ตากเลย เก็บไว้กินค่ะ